สวัสดีค่ะ ที่กกอกเป็นเวลายามเย็นแล้วนะคะ ตะวันคล้อยลงมาแล้วเนาะ อือหือ แสงแดดจ้าเลยนะคะ ลุงพลก็ relax แล้วค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ลุง relax แล้วนะคะ ไปชมลุงไลฟ์สดค่ะ เอานะคะเฮฮากันเลยนะคะ กำลังไลฟ์สดกันพอดี
อีกหน่อยคำผานี่ก็จะดังไปทั่วโลกครับนี่ อ่าและอีกหน่อยก็ต้นไม้
อ้าวยอดมะพร้าวมีคนเนี่ย
อือหือ
พยุงต้นนี้ก็จะดังไปทั่วโลกนะมันยื่นออกมาแล้ว
แต่ว่าปุ๊บแต่ว่าปุ๊บมะขามนี่ออกแล้ว ตอนนี้เสาไฟที่
เร็ว
นี่ครับอีกหน่อยก็จะเป็นต้นมะขามต้นนี้ครับนี่นี่
มีชีวิตก็มีปัญหาแล้วนะครับ แต่ว่ายอดมันไปแล้วนี่ยอดมะขาม
อุ้ยหน่อยเห็นไหมนี่นี่มันยื่นออกมานี่ครับนี่นี่นี่
ต้นมะขามลุงกำลังเอาไปต้นมะขามทางหลวงครับ
คุณอ่ะ พูดแล้วนี่ครับนี่มันจะดัง
ทางหลวงนะครับ ไปได้ครับ
ไปหมดทุกอย่างนะบ้านลุงพลนี่
ต้นมะขามทางหลวงเลยครับ
นี่อีกหน่อยจักรยานพวกนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยจอดเลย เลยเก้าเมตรออกมาเลย จอดแป๊บเดียวจอดตัวข้าวเจ้าจะเฝ้าเห็นตาทั่วไหล
ๆอ้าวชมนะคะ ชมบรรยากาศลุงพลไลฟ์สด
หาจะเลี้ยงเบาใส่ข่อยเว้ย เห็นมาข่อยพอตอบโต้ข่อยก็มีหัวใจอยู่เด้อ
เดี๋ยวนั่ง
นักข่าวมาทำอะไรบ่มีครับนักข่าวบ่มีเด้อผู้ใดว่านักข่าวลงพื้นที่บ่มีเด้อ
ดูที่ครับ ยูทูบเบอร์ครับดูคลิปเอาครับ
มามึงรู้ดิเห็นบ่นี่มานี่เห็นป้ายประกาศสิทธิ์ข่อยบ่ทั้งหลังนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ยันยันแดงยันแดง
ห้ามถ่ายภาพบันทึกวิดีโอนะเขาย่านนะก่อนได้รับอนุญาตเขาบ่กล้ามาเนาะครับพี่น้อง เขามาก็ต้องขออนุญาตนะครับเด้อคดีถ่ายบ้านลุงนะ นอกจากไปถ่ายองค์ปู่ปริจิตรผู้ไปถ่ายโลดนะครับเป็นที่สาธารณะครับตอนไหน นะ นี่ยังอีกบ้านเนี่ยไม่บอกยังอีกบ้านโอ้ยบอกมากกับเมื่อยไป ต้นไม้ทางหลวงมาสันบ่เฮ้ยว่าจีว่า
อ่าถ้า
ทางหลวงแล้วครับผม
ให้เดี๋ยวให้ทางหลวงมาจัดการต่อครับ
มันมันมีกินมีใช้ก็เพราะทำข่าวลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะคุณจำนงมาสันบ่าโอ้ยขอบคุณครับ
สาธุแล้วครับนั่น
นะมีคนตอบแทน
หวยน้ำเบอร์ครับเด้อ
มีคนตอบแทนหมดแล้วนะครับเขากลัวไฟช็อตค่ะลุงมันสิช็อตจังนะ
มันไม่
ไฟมันไม่ได้ลงกาวครับ พูนอยู่ในบ้านครับมันสิช็อตนั่น อืมในหน้าสายไฟมันหัวแบบครับมันยังสิช็อตอันนี้ สายไฟนี่มันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าตุ้มอะไรนะ ตัวตุ้มอะไรที่ว่าขดอะ ที่เขาขดพันสายไฟตุ้มอะไร
อ๋อไอ้แก้วแก้ว
อ่ามันมีแก้ว
ถ้วยแก้วถ้วยแก้วครับ
มันมีถ้วยแก้วล็อกอยู่นะครับมันไม่ได้
ถ้วยแก้วครับ
มันไม่ได้ช็อตกันง่ายๆเด้อนอกจากจะไปจับสองสายแล้วก็
พวกนี้มันจะ
เอามีดไปปอก เอามีดไปปอกเอากรรไกรไปหนีบอย่างนี้นะ
มันยังไม่ลงเลยครับ
แล้วก็ไม่มีฉนวนกันความร้อนหรือกันไฟน่ะมันจะตายแน่นอนครับอย่าว่าแต่ มันช็อตเลยครับ นะ
เขาเรียกถ้วยแก้วถ้วยแก้วแล้วก็พวกนี้มันไม่มีปัญหาหรอก
เข้าใจนะครับเนาะสงสารลุงเขาแม้เขาไม่มีข่าวรายงานเจ้านายจ๋าโอ้ครับผมโอ้ครับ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 รายงานสสัตว์
ไฟเฟสเดียว
รายงานสสัตว์รายงานจ้ะ
เจ้ากับบ่ฮู้จักเรียนตนเขาเจ้าเนาะ
โอ้ยเนาะ เจแมนข่อยบ่อยู่มอแม่เนาะข่อยก็ได้
แต่ว่า
สวัสดีค่ะตุ๋ยบาเกเลียค่ะคุณจำนงมาจาก เงียบเบิดครับ
ฟัง
เอาพังเจ้าอยู่
โอ้ย บัตรสีวา
ฟังลุงอยู่ครับ
กดไลค์ให้ด้วยค่ะ เอฟ ซี ที่รักทั้งหลาย
ถ้าไฟที่น่า
โอ้ยตอนนี้เข้ามาอยู่
นี่ก็คือ
กลัวนะครับไฟที่น่ากลัวก็ไฟตรง
สองพันห้าร้อยสิบเก้าท่านนะ
ลีลา
ข้ามนะ
ครับมา
การไลฟ์
ครับผมไฟตรงข้าม
กดไลค์
ของลุง
นะครับ
กดแชร์หน่อยเด้อ
พลนะครับ
ไฟสามเฟสนะครับ
นี่เนี่ยตัวนี้เนาะ
เพิ่นมาจากไหนเนี่ย
แล้วไฟที่มาเนี่ยยังไม่ถึงสามเฟสด้วยมีสองเฟสเองนะครับ
ต้องตัวนี้นะครับ
ให้หวยหน่อยค่ะลุง
แล้วก็คู่กับนิวตันนะครับ
ให้ตัวใดบาทนี่
ตัวผมว่าตัวเป็นตาย่านนะครับผมผมตัวผมเนาะ
ไฟที่น่ากลัวที่สุดครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านลุงนะครับไม่คือไฟหลวงนะครับไฟสามเฟสอยู่นู่นนะครับ
บัตรสีวาให้หวยในลุงมาสั่นว่า
ตัวนี้มันของส่วนบุคคลนะครับเนี่ย
อันนี้เสาที่ว่าลุงตา
เอาอีกแล้วถ้าลุงใบหวยก็จีดังนี่ละ เนี่ยลุงใบหวยอีกแล้วจีวาดังลุงพลใบหวยมาสั่นว่า เอาง่ายๆครับหวยออกมืออื่นครับวันที่สองเด้อ ถึงแน่นอนถ้ามันออก กดไลค์ให้แล้วจ้าพรุ่งนี้รวยครับผม
ถ้ามันออกอย่าง
หนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์
มันมี มันมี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 พระสวดพระพระเทศจากโคราช
จากเมืองการค่ะสวัสดีค่ะลุงตั้งแต่เช้านะคะกะ
สองห้า เจ็ด ฮะ
เดี๋ยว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 ว่าจะได้ก่อนนี่
สองห้าเจ็ดแล้วระวังตัวข้างเคียง
กะให้เขามีข่าวแน่
ไปตีเอาแล้วกันครับ
อยู่ซื่อๆเขายังอ่ะ เขาคือยังนี่
ค่ะขอบคุณนะคะเนาะ
ยัง อ่านมาจากไหนนี่
มาฟังคุณลุงนะคะเสาไฟฟ้าเป็นเหตุสังเกตได้นะจ๊ะเนาะ
แถวเถิงๆนี่
คือแถวเทิงแถวเทิง
อยู่ซื่อคือแขวหวังเทิง
คือแขวเทิง
อยู่ซื่อๆคือแถวเทิง
เออ
ๆโอ้ยบัตรสีวาอ่านมาออกพี่น้องเอ้ยคุณเกสรบุญใบนะคะเอา
จัดหอใช้นะคะ
ไม่ต้อง มาเขาดูอะไรเลย ไม่ต้องมาเขาดูดจาก YouTube บ้านลุงโอครับกับผมไล่สดอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ อยากดูดก็ดูดอะดูดเบิดตลอดยี่สิบสี่ได้ยังดีครับ
อืม
เบิดซ่องนะมีแต่ข่าวซ่องลุงพลเด้อ ละครทีวีไม่ต้องมีครับเอาแต่ข่าวลุงพลนี่ไปลงเลย
คุณดันคุณดัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงซ่องได้แน่ล่ะเอาไปลงเลยครับอนุญาต นี่มาดูดเอาช่องมุนโอมนี่ไปนี่
นั่นแหละส่วนมากก็มาแต่สองมดโอมนั่นแหละ
อืม อ้าวแม่นบอก
แต่ส่วนมากก็จะทั้งสองรถโอม
นั่นแหละ
บัตร
นี่ละ
นั่นแหละ
ซีวา
นั่นแหละตัวเองพระเอกเนาะ
เจ้าเจ้าของอนุญาตแล้วเนาะ
มาจากช่อง
โอ้เอาในซ่องไปมาเอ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 าก็เอาเอาก็เอาอยากได้อะไรก็ได้
ต้องแบ่งรายได้เลยค่ะเจ้าของคลิป
อนุญาตครับอนุญาตเขาไม่ได้ว่าลุงเด้อเขาเสนอข่าวเพราะ เอฟ ซี อ่ะดราม่ากันเมื่อเช้าลุงหยุดเถอะอ๋อคุณนิสาสัง
ใช่ ใช่
ขจิตโอเคครับขอบคุณครับ
โอ้พี่ ขอบคุณครับแต่เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยนะครับ
ว่าว่ามวนมวนซื้อครับว่ามวนมวน
ว่ามันมวนตลกตลกสยบเขาเสาไฟฟ้าครับผม
อืม
อ่าอันเราพูดจา
ออกมาอธิบายตัวเนาะก็ออกมาอธิบายเนาะ
ฮาเฮเฉยนะครับพูดฮาเฮ
อธิบาย
อธิบาย
กันเนาะเราไม่ได้ซีเรียสนะครับนะ
ได้คุณได้อีกคุณได้อีกข่าวหนึ่งเด้อนี่ นะครับ
ครับผมลุงก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ
พูดกันเราเล่นเพราะว่าป่านนี้เขาคงรู้แล้วแหละว่าอะไรคืออะไรเนาะ
ค่ะลุงพล
ช่องแปดออกข่าวจะลุงดูแล้วนะครับเมื่อกี้บ่าวนุเปิดให้ดูแล้วด้วยนะ
คุยเรื่องเสาไฟฟ้าไปนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะลุงพลคุยเรื่องเสาไฟฟ้าเสานี้นะคะลุงพลซื้อเองนะคะเสาไฟฟ้าเสานี้ค่ะ
แม้กระทั่งป้าแตน อ่าน อ่านไลฟ์สดอ่ะ นะมีคนมาป่วนว่าเป็นคนบ้าป้าแตนเปรียบเสมือนหมอนะเขาก็ยังเบาพี่น้องเลย
นะคะ อืม ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกอกสเตชันค่ะ
เนาะเขาก็ไป เป็นพระเอกนางเอกกันเป็นศิละ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
อย่าเผอิญลุง เฮ้ยคือบ่เอิญ